สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยครับกับรายการแวดวงเจาะประเด็นครับเรื่องราวที่จะมาพูดกันในวันนี้ฮะเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ใหญ่จริงๆนะแล้วก็ต้องทำแบบรวดเร็วฉับไวแล้วก็ exclusive ด้วยนะเพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมันกระจ่างออกมาว่าสุดท้ายอ่ะปัญหาที่ใหญ่สุดๆเลยซึ่งมันสะท้อนให้คนทั่วโลกได้เห็นภาพลักษณ์ของ อีสปอร์ต ไทยเนี่ยมันจะมีจุดจบที่ตรงไหนอ่ะว่ากันอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะย้อนกลับไปครับในช่วงปลายปีก่อนเนี่ยซึ่งก็คือไม่กี่สัปดาห์ก่อนนั่นเองฮะประเทศไทยเรามีดราม่าว่าด้วยเรื่องการแข่งขัน อาร์ โอ วี ประเภทหญิงใน SEA Games สองพันยี่สิบห้าเนี่ยฮะมีนักแข่งตัวแทนแดนไทยใช้ร่างทรงก็คือให้คนอื่นเล่นให้ครับแล้วก็ถูกจับได้ในการแข่งขันระดับนานาชาติอย่าง SEA Games กลายเป็นไวรัลกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ติดลบให้กับประเทศไทยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงไม่หยุดไม่หย่อนครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นร่างทรงเนี่ยเขาจะออกมาโพสต์นะฮะยอมรับว่าเออเนี่ยเขามีส่วนร่วมรู้เห็นจริงๆและหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยคนผิดก็คือโตเกียวเกิร์ลคนที่ท้ายที่สุดก็ถูกแบนไปจากวงการการแข่งขัน อาร์ โอ วี ครับแต่ระหว่างที่คนอื่นไปพูดว่าเอ้ยคนมันจะโกงอ่ะเราจะแก้ไขยังไงเราจะป้องกันได้เหรออะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งของพี่ป๋องธนนท์ครับธนกรประภานายกสมาคม อีสปอร์ต เพื่อการศึกษาหรือว่าเคด้าแล้วก็ทำงานบริหารในวงการ อีสปอร์ต กับทีมที่เราก็รู้อยู่นะทีมดังนั่นเองครับซึ่งแกตั้งข้อสังเกตฮะคุยกับเรายาวเป็นคลิปโอ้โหเทปใหญ่ๆเลยนะแกบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการบริหารการจัดการเรื่องการแข่งขันเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดความเสียหายครั้งนี้ครับโดยแกจิ้มไปที่การตั้งข้อสังเกตนะณช่วงเวลานั้นนะถามว่าทำไมผู้จัดถึงลดสเปคอ่ะเดี๋ยวเราทบทวนความทรงจำด้วยการย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันเดี๋ยวผมตัดมาเป็นไฮไลท์ให้ดูนะฮะ
ไอการจัดการแข่งขันเนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมบอกมันมีมาตรฐานอุปกรณ์วิธีการ
ครับ
ในการจัดแข่งเวลาเราจัดการแข่งขันเราต้องพูดเรื่องนี้ก่อนไม่ไม่ว่าใครจะเป็นผู้จัดผู้จัดการแข่งขันกีฬาอะไรก็แล้วแต่หน้าที่และความรับผิดชอบของคุณคือคุณทำให้ผลการแข่งขันเนี้ยไร้ข้อกังขา
ครับ
ถูกป่ะครับโปร่งใส
ครับ ครับ
ปราศจากการโกง
ครับ
ซึ่ง อาร์ โอ วี เนี่ยบ้านเราแม่งจัดกันมาเป็นร้อยๆงานพันงานมันมีไบเบิลมันมี
ฮะ
guideline ของมันมีบอกไว้หมดแล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไร
เออ
ต้องกำกับดูแลกันแบบไหน
ครับ
แต่วันนี้การจัดแข่งขันคัดตัวทีมชาติของเราเนี่ยมีสิ่งที่หายไปสี่อย่างทั้งในแง่ของ process และอุปกรณ์อันแรกก่อนมือถือให้ใช้มือถือส่วนตัว
มือถือคือนักกีฬาให้ใช้ของส่วนตัวของตัวเขาเองนะ
โทรศัพท์ ใครจะเอาเครื่องอะไรมาก็ได้สมมติทีมนี้ไอ้เนี่ยผู้เล่นคนที่หนึ่งแม่งถือ iPhone คนที่สองใช้ Samsung
อ่า
คนที่สามใช้ Infinix อีกคนหนึ่งใช้ Realme มึงจะใช้อะไรก็ได้มึงเอามา
เขาอาจจะบอกว่าความถนัดไหมฮะเล่นตัวนี้แล้วเก่ง
ไม่เกี่ยวครับ คุณจะเอาความถนัดมาพูดไม่ได้คุณจัดแข่งอะ
อ๋อมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะ
เราแข่งรถอะ
นักกีฬาเหมือนกัน
คุณต้องเครื่องพันห้าเท่ากันเว้ย
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
แต่ละรุ่น
นะ
แค่หน้าจอความละเอียดกับ ความเร็ว
frame rate ก็ไม่เท่า กันแล้ว
frame frame rate ก็ไม่เท่ากันเพราะนั้นปกติการแข่ง การแข่งมาตรฐานทั่วไปอ่ะมันต้องเป็น device กลางเพื่อให้ไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้ไม่ได้พูดเรื่องโกงนะ
ครับ ต้อง ต้อง
คือมันต้องให้ square fair square คือมันต้องไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้คือเรื่องแรกมือถือทำไมต้องใช้ส่วนกลางไม่ควรให้ส่วนตัวและยังไม่รวมว่าการใช้มือถือส่วนตัวเนี่ยเปิดความเสี่ยงว่าผมลงโปรแกรม
อันนี้เห็นภาพอยู่พี่เห็นภาพ
hack map มาคุณจะรู้เหรอวะ
เอออันนี้เห็นภาพอยู่พี่
อ่าถูกป่ะผมลงโปรแกรมนู่นโปรแกรมนี้มาคุณ
ครับถูก
จะตรวจสอบยังไงวะ
ครับ
ถูกป่ะ
ถูก
ผมซ่อนไอคอนจากหน้าจอว่าคุณแม่งก็หงายละ
ฮะ
อ่าถูกป่ะ สอง ไอ ดี ให้ใช้ ไอ ดี ส่วนตัว ปกติเวลาเราเล่นเกมเราต้องมี ไอ ดี login ถูกไหม
ถูกครับ
ซึ่งปกติเวลางานแข่งทั่วไปเนี่ยเขาจะเสก ไอ ดี ใหม่ให้ใช้
เพื่อความโปร่งใสของเขานั่นแหละซึ่งจะเป็นมาตรฐาน
เป็นปกติ
เป็นปกติ
เพราะอะไร
ที่หลายๆคนเข้าใจ
ถ้าผมใช้ ไอ ดี ส่วนตัวนั่นหมายความว่าผมให้คนอื่นแม่ง login เข้ามาเล่นแทนผมได้เลยนะอ่าสามเซิร์ฟเวอร์ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการจัดแข่ง เพื่อไม่ให้
เพื่อความโปร่งใสอยู่แล้วหนึ่ง
ไม่ให้คนข้างนอกเข้ามายุ่งเกี่ยว
สองก็คือเพื่อการจัดการ
อ่าการจัดการอะไรก็แล้วแต่
อาจจะมีสองข้อ
อันที่สี่ปกติมันจะต้องมีอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ในการอัดหน้าจอ
อ่า
ปกตินะแข่งเกมมือถือมันจะต้องเสียบสาย
ครับ
หนึ่งเพื่อให้ชาร์จแบตตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็สองคือมันจะ sync กับตัวโน้ตบุ๊กที่วางอยู่ข้างหน้าเพื่ออัดหน้าจอไม่ได้เพื่อจับโกงนะครับการมีการอัดหน้าจอคือหนึ่ง มันทำให้ผลการแข่งขันไร้ข้อกังขาเพราะอะไรเกิดมีช็อตมีปัญหา
ครับ
มันกลับไปย้อนดู replay ได้
รวมถึง production ต่างๆเข้ามาทำ replay real time replay อ่ะ
ถูกเอามาทำเอามาทำคอน เทนต์เวลาถูกต้องอะไรต่างๆนานารวมถึงมันทำให้เห็นหมดว่ามันเกิดขึ้นอะไรที่หน้าจอนี้
ครับ
คือ อันเนี้ยเป็นสี่อย่างที่หายไปผมถามเนี่ยคำเดียวง่ายๆลีกอาชีพเราใช้มาตรฐานนี้ในบ้านเรานะครับใช้มาตรฐานนี้มาโดยตลอดผมเพิ่งพาเด็กไปแข่งที่ฮานอย
เวียดนาม ครับ
มันก็มาตรฐานนี้
ครับ
ผมไปแข่งเผลอๆผมเคยไปดูงานในห้างงานจัดแข่งในห้างบางงาน
ครับ
ก็มาตรฐานนี้
เออ
มีเหตุผลอะไรที่ การคัดกีฬาทีมชาติ
ครับ
ถึงจะจัดแข่งขันที่มาตรฐานต่ำกว่า
อืม
ที่ชาวบ้านเขาจัดกันหรือพูดเรื่องง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือทำไมต้องลดสเปค
ใช่
อ่าคือเราถามว่าเอ๊ะเพราะผู้จัดไม่รู้หรือเปล่า โทษนะคือมีเหตุผลอะไรที่คุณทำงานตรงเนี้ย
ใช่ครับ
คุณไม่รู้เรื่องนี้ได้ไงเพราะว่าก่อนที่คุณจะจัดแข่งได้เนี่ยคุณจะต้องไปคุยกับเจ้าของเกมด้วย อีสปอร์ตเป็นกีฬาที่คุณจะจัดแข่งได้คุณต้องขออนุญาตเจ้าของเกม
ฮะ ครับ
อยู่แล้วซึ่งเจ้าของเกมเนี่ย เบื้องต้นผมคุยมาแล้วด้วยนะ เขาบอกแล้วว่าปกติใครมาขอเขาจัดแข่งเขาจะมี guideline ไว้ให้ ต้องจัดยังไง ต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ครับ อ่า
แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับพอมีเรื่องปุ๊บอยู่ดีไอ้ไอ้ตัวคอมอัดหน้าจอก็โผล่มา
หลายๆคนบอกวัวหายล้อมคอกประมาณนั้นครับ
เอาก็ผู้จัดไอ้เจ้าของเกมเขาเอาอุปกรณ์ไปให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ของทีมผู้จัดเองด้วย
<laughs> เออถ้าที่ผมเช็คมานะเขาเอาของเขาไปให้
ครับ อืม
ซึ่งประเด็นคือไอ้ท่าไอ้ท่าที่คนโกงมันโกงเนี่ยมันไม่ได้ท่าแบบทอมครูซใน Mission Impossible ผมบอกว่ามันเป็นท่าแบบโจรกระจอก ซึ่งไอ้เจ้าตัวเองเนี่ย
ครับ
แม่งก็เคยเบี้ยวแล้วเคยแข่งในออนไลน์พอถึงรอบออฟไลน์พอรู้ว่ามี
อืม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 
อุปกรณ์พวกนี้ครบแม่งก็บอกว่าป่วยไม่มาแข่ง ตอนคัดตัวเนี่ยไม่มีสี่อย่าง
ครับ
แต่วันที่จัดแข่ง SEA Games มีสามอย่างหกขึ้นมาแล้วใช้มือถือกลางใช้ไอ
ครับ
ดี ใช้ ไอ ดี เสกแล้วก็ใช้เซิร์ฟเวอร์กลางแต่ยังไม่มีอัดหน้าจออยู่พอดีนั่นน่ะไอการที่ไม่มีอัดหน้าจอทำให้ทุกวันนี้
ครับ
เจ้าตัวแม่งยังปฏิเสธไม่ยอมรับเลยนะว่ามีคนเล่นแทนมันแค่รับแค่ว่าโหลดแอปกลางเข้ามา
แต่ถ้ามันมีซะตั้งแต่แรก
มันมีตั้งแต่แรกถ้าเรามีตัวอัดจอหน้าจอแต่แรกเราจะเห็นหมดเลยว่า activity เนี่ยเกิดอะไรขึ้นในนั้นถูกป่ะนั่นหมายความว่า
ครับ
เจ้าตัวแม่งจะต้องจนด้วยหลักฐานแต่แรก
ครับ
และปกติอ่ะที่เราจัดจัดกันมาที่เราเจอเคสอย่างเงี้ยพอเจ้าตัวจนด้วยหลักฐานแล้วมันต้องสารภาพหมดอยู่แล้วเพราะมึงจะเถียงยังไง
ซึ่งถ้าเขาไม่สารภาพมันก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อยู่
มันไม่ ไม่สารภาพไม่มีประโยชน์อยู่แล้วคือมัน
จดด้วยหลักฐาน
มันจนด้วยหลักฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่า กลับไปที่เรื่องธนาคาร
ครับ
โจรปล้นธนาคารโจรต้องติดคุก
อ่ะ
ถูกไหม
ถูกครับพี่
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ผมกลับไปที่ไอ้ผู้จัดการสาขาที่บอกให้เอาตู้เซฟออกเอากล้องวงจรปิดออกเอาระบบนิรภัยออกอ่ะ ผู้จัดการสาขาคนนี้ควรทำงานต่อไหม จะต้องโปรโมทเขาไหม หรือจะต้องไล่ออกหรือเขาจะต้องลาออกเอง มีจะมีธนาคารที่ไหน จะเก็บผู้จัดการสาขาคนนี้ไว้ไหมคนที่เป็นคนแม่งอยู่ดีมาลดสเปคความปลอดภัยในธนาคาร
โอเคถ้ามันเป็นงานระดับที่เราเรียกได้ว่าจัดแข่งตามห้างโปรโมชั่นเงินรางวัลห้าพันหมื่นหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้โอเคไม่มีก็อาจจะได้อยู่
อืม
แต่นี่คือหนึ่งเดียวระดับชาติ
อืม
และนักกีฬาก็คือตัวแทนของคนในชาติ
อืม แล้วแล้วมีเรื่อง
อันนี้ใช่ไหมที่มันหนักพี่
มันหนักโอเคหนึ่งการจัดการแข่งขันไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ตั้งแต่รอบคัดตัว
อืม
งานตัวงาน SEA Games เองก็มีไม่ได้มาตรฐานหลายๆเรื่อง
อ่าใช่ใช่
ทั้งทั้งทั้ง ทั้งความโปร่งใส
ครับ
ทั้งรูปแบบงานที่มันควรจะสมเกียรติหน้าตาประเทศ
ครับ
แล้วยังไม่รวมถึงพอมันมีเรื่องขึ้นมามันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันผุดขึ้นมา
ครับ
ก็คือวันที่เจ้าโตเกียวเกิร์ลเนี่ย
ครับ
เขาจะลงโทษกันอ่ะทุกคนก็ออกมาให้ข่าวผู้ว่ารองผู้ว่าออกมาบอกว่าเฮ้ยจะทำการลิบเบี้ยเลี้ยง ของนักกีฬา
ครับ ครับ
สิบ ตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึง
ประมาณสิบเดือนเขาอ่ะ
สิบเดือนสิบเดือน
ครับ
เพราะ
เขาเคยอย่างนี้แบบแปลว่าเขาเก็บตัวนานนะเนี่ย
ไม่รู้แต่จริงๆเราเพิ่งคัดทีมชาติกันตอนเดือนห้านะเท่ากับเราเพิ่งมีนักกีฬาทีมชาติกันตอนเดือนหก คำถามที่คำถามแรกคือแล้ว เบี้ยเลี้ยงตอนเดือนกุมภาจนถึงพฤษภาก่อนที่เรามีนักกีฬาทีมชาติ
อ่า
ใครได้
แบบนี้
อ่ะอันนี้คำถามแรก
อันนี้คือคำถามแล้วกัน
อ่ะอันนี้คือคำถามเพราะว่าพี่อ่านเห็นข่าวแล้วก็งง
อ่า
พอข่าวนี้บอกว่ามันมีเบี้ยเลี้ยงสิบเดือนปุ๊บ มีคนวิ่งมาหาพี่สองสามคน
ผมผมคิดถึงไอ้นี่เลยพี่ Better Call Saul อ่ะ
เอ่อ
เรียกพี่มา Call Saul
ประมาณนั้น วิ่งมาหาเลย มีทั้งชายและหญิง
อ่า
วิ่งมาเลย พี่คะหนูเพิ่งได้เดือนเดียว
โอเคอันนี้คือคำถามนะ
อ่าเพราะฉะนั้นคำถามเป็นสองขยักขยักแรก ผู้ว่ากับรองผู้ว่าบอกว่า
มันมาสิบเดือนได้ไง
สิบเดือนแต่เพิ่งมีนักกีฬา อีสปอร์ตทีมชาติ อาร์ โอ วี ตอนเดือนหกเพราะเพิ่งคัดคัดเสร็จตอนเดือนกลางเดือนห้า
ซึ่งพวกนี้เราเราก็จะเห็นตามแบบว่าวันรับสมัครแล้วมันก็จะชัดเจนอยู่แล้ววันรับสมัครตอนนี้แล้วได้ตอนนี้นะพี่นะ
ใช่ ถูกไหมถูกไหมเพราะนั้น ตกลงเด็กจะต้องได้สิบเดือนหรือเด็กจะต้องได้ตั้งแต่เดือนมิถุนา
ตอนที่มีนักกีฬาแล้ว
ตอนมีนักกีฬาแล้ว
มันโผล่มาจากไหนอีก
อ่าคือตกลงเด็กต้องได้กี่เดือนแน่คือจะใจดีให้ก่อนเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ก็ว่ากันไปนะไม่ได้ติดอะไร
ก็ว่าอ่า
คือตอนนี้ความชัดเจนคือเด็กต้องเบ็ดเสร็จต้องได้เบี้ยเลี้ยงกี่เดือน
ครับ
สอง
อืม
ตอนนี้เด็กได้เพิ่งได้แค่เดือนเดียว SEA Games กำลังจะจบแล้วนะพรุ่งนี้เราตอนนี้เราอัดกันคือวันเสาร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็น่าจะพิธีปิดแล้ววะใช่ไหม
ครับ
แล้วเนี่ยแข่งจบแล้วอ่ะเบี้ยเลี้ยงอ่ะ
อืม
ยังเพิ่งได้เดือนเดียวยังไงต่อ
และประเด็นก็คือพี่ป๋องแกไม่ได้แค่ตั้งคำถามไงแต่แกเดินเรื่องลุยต่อเพราะว่าหลังจากมาออกรายการแวดวงแกก็เดินทางไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทครับเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อหาคำตอบนะว่าทำไมผู้จัดเขาถึงลดสเปคอันนี้คือประเด็นแรกไงแล้วก็ผ่านเวลาตอนนั้นมาครับตอนนั้นประมาณช่วงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมตอนนี้ก็ประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่มกราคมครับก็คือโอ้ผ่านมาหลายอาทิตย์เหมือนกันนะหลังจากที่แกไม่ได้คำตอบครับคราวนี้ดูเหมือนว่าพี่ป๋องจะรวบรวมหลักฐานต่างๆที่มีน้ำหนักครับเข้าพบนี่เลยครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ฮะโดยที่แกบอกว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้ไม่ใช่การขอคำตอบแบบเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์แล้วนะแต่จะเป็นการดำเนินการทางเอกสารและหลักฐานครับเรียกได้ว่ามันก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่ง step ที่แกน่าจะได้แบบคำตอบจริงๆแล้วอะถ้าเรื่องมันเดินไปแบบตามมาตรฐานตามปกตินะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามที่สงสัยวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนแล้วกันเข้าไปถามทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนตรวจสอบปปชต่างๆเนี้ยนะและก็ทางฝั่งของพี่ป๋องวันนี้พิเศษเลยฮะมีนักกีฬา SEA Games แล้วก็คนในวงการที่ได้รับผลกระทบด้วยวันนี้เดี๋ยวจัดเต็มให้เลยครับ จากตอนนั้นหน่อยพี่วันนี้เอาแบบหลักๆเลยคือมันต่อเนื่องจากตอนที่เราไปกกทเนาะผมก็ไปทำข่าวพี่ป๋องก็ไปยื่นหนังสือ
ใช่
แล้วตอนนี้ครับพี่มันแตกต่างจากการร้องเรียนเพื่อขอให้ตรวจสอบครั้งนั้นยังไงครับพี่เพราะเรามาปปชนะ
โอเค โอเคความแตกต่างของมันวันนี้คือก็วันที่ไปยืนที่กกทเนี่ยเราได้หลักฐานเพิ่มเติมมาว่าอ่ามีความปกติความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พักของนักกีฬา SEA Games
ครับ
ชุดปัจจุบัน นะครับเนื่องจากพี่ได้ข้อมูลมาว่านักกีฬา SEA Games ชุดล่าสุดเนี่ยใช้คำว่าชุดปัจจุบันไม่ได้น้องแข่งจบไปแล้วชุดล่าสุดเนี่ยได้รับแจ้งจากทางสมาคม อีสปอร์ตแห่งประเทศไทย ว่าจะได้เบี้ยเลี้ยงตั้งแต่เดือนกันยา
ครับ
เป็นต้นไป นะครับ แต่ปรากฏว่าเอกสารการอนุมัติงบจากกกทที่ให้สมาคมเนี่ยที่สมาคมเป็นคนทำทำ
ขึ้นขึ้นพี่เจอพี่
ที่ที่ที่ทำเรื่องเบิกไปเนี่ย เบิกตั้งแต่เดือนสิงหา
ครับ
รวมถึงที่รองผู้ว่าออกมาออกข่าวว่าจริงๆต้องบอกว่าเอ้ยที่จะริบเบี้ยเลี้ยงโตเกียวเกอร์สิบเดือน
ครับ
ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คำถามที่เกิดขึ้นในใจพี่ตอนที่พี่เห็นเนี่ยก็คือสรุป เด็กต้องได้กี่เดือนแน่ สมาคมบอกจะได้ตั้งแต่เดือนกันยาใช่ไหมครับแต่เอกสารที่พี่มีในมือ
ฮะ
เบิกตั้งแต่เดือนสิงสิงหา
ครับ
แต่รองผู้ว่าบอกว่าเฮ้ยได้ตั้งแต่กุมภา
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ต้องคลาริฟายแล้วว่าตกลงเด็กต้องได้เท่าไหร่ สองเอกสารที่พี่ได้มา มีค่าที่พักต่อคนต่อวัน
อันนี้คืออัปเดตใหม่จากตอนนั้นเลยนะพี่
ใช่ค่าที่พักต่อคนต่อวันหัวละสามร้อยก็คือตกเดือนละ เก้าพัน บาท
ครับ
แต่เวลาเบิกเบิกเป็นวันนะเช่นเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวันก็ได้สามสิบเอ็ดวัน
ครับ
อ่า ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวมาตั้งแต่ไปออกโหนกระแสจนเราผมเองก็ถามกับนักกีฬาทุกคนช่วงเก็บตัวก่อนแข่งไม่มีใครมีที่พัก
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครได้เงินส่วนตัว นะครับในเอกสารที่ผมได้มีเบิกค่าสถานที่ฝึกซ้อม
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีใคร ได้หรือมี facility support ตรงนี้จากสมาคม
ครับ
เนาะ มีเบิกงบโค้ชต่างชาติด้วย
ครับ
เบี้ยเลี้ยงบวกที่พัก
ครับ
นะครับเดือนละ สองหมื่น สามหมื่นเก้าพัน ก็คือค่าเบี้ยเลี้ยง สามหมื่น ค่าที่พัก เก้าพัน แต่เท่าที่ไปดูก็ไม่มีโค้ชต่างชาตินะ
โค้ชต่างชาติครับ
และโค้ชที่ติด SEA Games ก็เข้าใจว่าก็ไม่มีได้เงินค่าที่พักเช่นเดียวกัน
ครับ
ทีนี้อันนี้คือ step แรกก่อนคือต้องมา
ครับ
ถามหาข้อมูลเป็นที่มาถึงต้องมาปปชนะครับว่า ให้ปปชเนี่ยตรวจสอบกับทางกกท นะครับขอดูเอกสารทั้งหมด
อ่า
นะครับเพราะเอกสารที่ไม่มีเป็นแค่เอกสารส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วสมาคมตั้งเรื่องเบิกงบ ไปกี่เดือนแน่
ครับ
แล้วทำไมถึงบอกเด็กว่าได้แค่ตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปและทำไมบาง item ที่เบิกนักกีฬาถึงไม่ได้
ครับ
หรือไม่มีการนำมาใช้เพื่อ อำนวยความสะดวกสวัสดิการให้กับเด็กนะครับอันนี้คือขยักแรกขยักที่สองคือ พอเรื่องมันเป็นข่าวขึ้นมา ก็ได้คุยกับนักกีฬา SEA Games เอเชียนเกมชุดก่อนๆเขาก็เอ๊ะขึ้นมาว่า
อ่า ครับ
เฮ้ยมีแต่ได้ตรงนี้ด้วยเหรอ
อ่า
รุ่นผมก็ไม่ได้ค่าที่พักนะ
ครับ
เบี้ยเลี้ยงผมก็ได้แค่เท่านี้เดือน มันต้องได้มากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยรู้ว่าเขา ต้องได้รับ
อ่าอ่าใช่
สิทธิประโยชน์อะไรบ้างหรือมีสวัสดิการอะไรให้เขาได้บ้างและต้องได้มากน้อยแค่ไหน มันไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
ใช้คำนี้แล้วกันที่มาจากหน่วยงาน นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ก็เลย พากันมาร้องปปช
ทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งพี่ที่อ่าหลายๆคนในโซเชียลแล้วกันเขาสะกิดใจว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไปถามหลายๆคนเขาก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกัน อาจจะไม่ได้มีหลักฐานเลยอะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่ทำไม ครั้งเนี้ยมันถึงมีการมูฟขนาดเนี้ย
อ่าอันแรกก่อนคือหนึ่งก็อาจจะต้องบอกว่าพอมันมีเรื่องมีราวเนาะ
ครับ
เอ่อท่านรองผู้ว่าออกมาให้ข่าว
อืม
ว่ามันจะริบเบี้ยเลี้ยงสิบเดือนมันก็เลยเป็น information แรกที่เรารู้ว่าอ๋อ
ครับ อ่า
ได้มี มันควรจะต้องได้สิบเดือนนะ
ครับ
แต่แต่รองผู้ว่าอาจจะจำผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่
เป็นจุดประกายใช่ไหมพี่
ที่มา แต่มันจุดกระปายให้เกิดการตั้งคำถาม
จุด อ่า
อ่าเพราะว่ามันขัดกันแล้ว
ครับ
รองผู้ว่าบอกสิบเด็กได้รับการสื่อสารว่าได้แค่ตั้งแต่เดือนกันยากันยาตุลาพฤศจิกาก็คือสามคร่าวๆเนาะ
ครับ
แต่ เอกสารที่มีในมือ เบิกมาตั้งแต่สิงหา
ครับ
อ่ามันก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่สองก็คือเราได้เอกสาร
อืม
ที่เป็นหลักฐานในมือมาเพิ่มเติม
ครับพี่
นะครับจริงๆมันมีเรื่องอื่นด้วยแต่ผมคิดว่าวันนี้หลักๆที่มามาร้องปปชเนี่ยก็คือให้โฟกัสเรื่องผลประโยชน์ของเด็กนักกีฬาทีมชาติทุกคนทุกชุด
ครับ ครับ
นะครับเราอยากได้ความโปร่งใส นะครับสุดท้ายจะมีอะไรก็ออกมาชี้แจงกันบนข้อมูลนะครับต้องย้ำว่าวันนี้ยังไม่ได้ปักปำหรือบอกว่าใครทำอะไรผิดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ข้อมูลมันไม่ตรงกันข้อมูลมันไม่ตรงกับเอกสาร มันก็ต้องมาร้องให้มีการตรวจสอบ
ครับ
ตรวจสอบไม่เท่ากับว่าผิดนะครับ
อ่าเข้าใจครับพี่
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ป๋องเล่าให้ผมฟังได้ไหมว่าพี่ป๋องอ่ะมีเอกสารของใคร
ก็เป็นเอกสารที่
และ
เอ่อกกทอนุมัติ งบ
ครับ
ให้ตามที่สมาคมอีสปอร์ตขอ
เท่าไหร่พี่เขา
เอาง่ายๆว่า ก็คูณอ่ะหกร้อยเบี้ยเลี้ยงใช่ไหมวันละหกร้อยคูณตามจำนวนวันนะเช่นเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวันก็คูณสามสิบเอ็ดวันนะเอกสารเนี่ยมันแบ่งเป็นสองชุด
ครับ
ชุดหนึ่งเป็นของเดือนสิงหากับกันยาอีกชุดหนึ่งเป็นตุลากับพฤศจิกา
ครับ
นะครับตัวเลขคร่าวๆเฉพาะค่าเบี้ยเลี้ยงก็เป็นหลักล้านนะครับค่าที่พักอย่างเดียวก็ประมาณสองเดือนก็ประมาณเกือบเจ็ดแสน
ครับ
นะครับรวมๆของเอกสารชุดหนึ่งก็ประมาณเบิกมาเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรพวกนี้ประมาณเดือนละสองล้านกว่าบาท
ครับ
นะครับแล้วพี่ก็ได้เอกสารในชุดหนึ่งก็คือเอ่องบประมาณของสมาคมอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยที่ได้รับการอนุมัติของปีหกแปดเนี่ย
ครับ
หลายในหลายเรื่องรวมกันนะครับตามเอกสารที่พี่ได้มาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองล้านกว่า
อืม
เฉพาะของปีหกแปด
ครับ
นะครับซึ่งมันก็มีหลาย item แต่วันเนี้ยโอเคไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงขอขอทำการบ้านก่อนแต่วันเนี้ยตัวที่มันชัดแล้วแน่ๆแล้วมันมีความไม่ปกติแล้วกันใช้คำนี้เพราะว่าข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ยก็คือเรื่องเบี้ยเลี้ยงกับค่าที่พัก
ครับ อย่างแรกเลยคือมันไม่ได้ตามตรงเวลาแล้วล่ะ
เอ่ออันนั้นก็ด้วยเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ที่เช็คมาเนี่ยน้องๆเพิ่งได้กันแค่หมื่นแปด
ครับ
ที่ทำจ่ายแล้วแต่พี่คิดว่าอย่างนี้น้องได้รับการสื่อสารว่ากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยต้องได้
ครับ
แต่สมาคมทำเบิกและได้รับการอนุมัติตามเอกสารที่มีมือคือตั้งแต่สิงหา
ครับ
และเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยไปไหน
ก็คือเขา
อ่า
ตาถ้าดูตามข้อมูลหลักฐาน history เนี่ยจะเห็นว่าเขาได้รับไปแล้วล่ะทำเบิกได้จ่ายเรียบร้อยแล้วกกตจะอนุมัติแล้ว
อนุมัติแล้วพี่ใช้คำว่าอนุมัติแล้วได้เงินจากกกตรู้เรื่องอันนี้พี่ไม่รู้แต่กกตอนุมัติแล้วแน่ๆ
อ๋อโอเคตามเอกสาร
ส่วนของเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาก็ต้องมาถามต่อว่าแล้วค่าที่พัก
ครับ
ไปไหน
ครับ
อ่า
อืม
โค้ชต่างชาติที่เบิกมาอยู่ไหน
ครับ
ค่าที่พักของโค้ช
อืม
ผู้จัดการทีมอยู่ไหน
เพราะว่าเรื่องค่าที่พักเขาก็บอกว่าไม่มีนะพี่
ใช่ก็ก็อันนี้ก็คือที่เอเพราะว่าตอนตอนโหนกระแสก็บอกเนาะว่าทีมหญิงเราก็เป็นที่ทราบกันทั่วประเทศว่าไม่ได้มี
ที่มันเอ๊ะ ครับ
สถานที่เก็บตัวช่วงเก็บตัวมามีช่วงแค่ตอนเดือนต้นเดือนธันวาก่อนแข่ง
อ่า
อ่าถูกไหมแต่มันเบิกมาตั้งแต่ตามเอกสารที่พี่มีคือเบิกมาตั้งแต่เดือนสิงหา
ครับ
ถูกไหมครับคือเอางี้เรานับกันง่ายๆเนาะวันละสามร้อยเนี่ยเท่ากับนักกีฬาหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีงบค่าที่พักเนี่ยต่อคน เก้าพัน บาท
ครับ
ถูกไหมครับ เก้าพัน บาททีมหนึ่งมีนักกีฬาห้าคนบวกโค้ชก็คือประมาณหกคน เก้าพัน คูณหกนี่ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสี่พัน นี่เช่าตึกแถวได้อยู่แล้วเดือนหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมที่จะเป็นแคมป์เก็บตัวให้เขาสบายสบายเผลอๆจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟเหลือๆ
ครับ อืม ก็อย่างที่ทราบพี่ป๋องได้ตัวเลขมาโอ้เจ็ดสิบกว่าล้านใช่ไหมพี่
เออ อันนั้นของทั้งปีนะ
ของทั้งปีปีหนึ่งเจ็ดสิบกว่าล้าน
แต่ก็เบิกเขาก็มีเบิกในหลายรายการนะครับมีเบิกการจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาสำหรับ
ครับ
SEA Games สี่ล้านเก้างบจัดแข่งนู่นจัดแข่งนั่นจัดแข่งนี่จบงบอบรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมไม่ก้าวล่วงแล้วกันเพราะว่ามันก็มีเรื่องที่เขาอาจจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์แต่ตอนนี้ไอ้ตัวที่มันดูแล้วอาจจะมีไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือไอ้ตัวเบี้ยเลี้ยงแค่ไทยรัก
อืม ครับ อ่า อันนี้คำถามที่พี่ป๋องตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้นะพี่เป็นคำถามที่เขาบอกว่าเอ๊ะที่พี่ป๋องออกมาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในวงการอีสปอร์ตหรือเปล่า
ก็ เอาอย่างนี้ก่อน
ครับ
เราต้องคุยกันตรงๆก่อนว่า วงการอีสปอร์ตนี่มีการเมืองจริงเหรอ
<laughs>
มันไม่มีนะ
ครับ
ถูกไหมครับเอ่อพี่ทำทีมสโมสรอาชีพมา
ฮะ
พี่ก็คุยได้กับ ผู้บริหารสโมสรทีมอื่นถูกไหมครับ
ครับ
พี่คุยกับ organizer ได้ทุกคนพี่คุยกับ game publisher ได้ทุกคนพี่คุยกับ caster คือการที่มันจะมีการเมืองได้มันต้องมีการขัดผลประโยชน์แต่ถามว่าทุกวันนี้อีสปอร์ตผลประโยชน์มันใหญ่เหรอ มีทีมไหนเคยได้รับเงินสนับทีมอาชีพทีมไหนเคยได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเหรอ
อืม
ถูกไหมทุกคนก็ทำธุรกิจกันตามปกติเพราะฉะนั้น ในมุมพี่คือคำพูดนี้แอบจะ เอ่ออาจจะใช้คำแรงนิดนึงแอบไร้สาระเพราะว่า
อืม
วงการอีสปอร์ตมันไม่ได้มีการเมืองครับ
อืม
มันไม่ได้มีการเมือง even ว่าในโลนายกสมาคมอีสปอร์ตเพื่อการศึกษาของพี่
ครับ
พี่ก็ไม่เคยจะไปยุ่งอะไรกับเรื่องทีมชาติ
ฮะ
พี่ก็ทำอบรมจัดแข่งระดับการศึกษาของพี่ไปคือมันมี
ครับ
tier การจัดแข่งขันการบริหารจัดการของมันค่อนข้างชัดเจน ถูกไหมครับแต่พี่คิดมองว่าเป็นอย่างนี้มากกว่าว่าสิ่งที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยมันคือ ผลประโยชน์ของตัวนักกีฬาผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมที่มันได้รับผลกระทบ
ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นเป็นเป็นอะไรที่เออชื่อสมาคมพี่ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นสมาคมอีสปอร์ตเพื่อการศึกษาและพัฒนาส่งเสริมศักยภาพเยาวชน
ครับ
ถ้าเยาวชนมีได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างที่มันหรือมีข้อสงสัย
ครับ
พี่ก็ต้องออกมา action ตามบทบาท
ซึ่งดีนะการออกมาเรียกร้องพวกเนี้ย
ก็คือคือผมคิดว่า
ออกมาเรียกร้องแต่แต่ประเด็นคือ
และสิ่งที่พี่เรียกร้องคือเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ
ครับ ซึ่งเป็นผลดีกับวงการ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าใครผิดด้วยซ้ำถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าทางผู้ที่เกี่ยวข้อง มีข้อมูลอื่นก็เอาออกมาชี้แจงกันก็มาพูดคุยกันก็อธิบายให้เด็กฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับแค่นั้นอธิบายให้คนในวงการเข้าใจก็แค่นั้น
และและเขาก็อาจจะมีคำถามหลายๆคนนะเขาบอกว่าอ้าวทำไมพี่ป๋องไม่เรียกร้องตั้งนานแล้ว
ก็เพิ่งได้หลักฐาน
เราเพิ่งอยาก
ก็เพิ่งมีหลักฐานก็เพิ่งมีเรื่องก็ถึงเพิ่งรู้
อ่าแล้วพี่ป๋องก็เพิ่งมาวงการอีสปอร์ตด้วยป่ะพี่
คือ ไม่เกี่ยวหรอกคือพี่คิดว่ามันก็เพิ่งมีหลักฐาน
มีส่วนไหม อ่าครับ
คืออยู่ดีเราจะไป ไปไปให้ตรวจสอบโดยที่ไม่มีหลักฐานมันเป็นไปไม่ได้จะเอาแค่แบบคุยกันลอยๆ
อ่า
ลือกันใน Facebook Group แล้วก็อยู่ดีก็มา มันไม่ใช่คือมันต้องทุกอย่างจะทำอะไรมันต้องรอบคอบมันต้องมีหลักฐานมันต้อง ดำเนินการได้ตามช่องทางกฎหมาย
ครับ
ครับ
ทีนี้พี่ป๋องคิดว่าการที่เราดำเนินการมาถึงขั้นตอนเนี้ยพี่ป๋องมองว่ามันอยู่ในกระบวนการไหน
มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรออ่ะผมถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็ก็ เอาไม่ไม่พี่พี่พี่ว่าอย่าเราไปมองเรื่องการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนวันนี้มีคนเดือดร้อน
ครับ
เอางี้มีคนสงสัยว่าเขาเดือดร้อนใช้คำนี้ดีกว่ามีคนสงสัยว่าเขาเดือดร้อน
อืมอืมอืม
เราก็แค่ต้องมาช่วยตรงนี้แต่ถามว่าถ้าสุดท้ายการทำตรงนี้แล้วมันส่งผลกระทบไปในเรื่องอื่นๆให้อุตสาหกรรมมันดีขึ้นมันก็ดีอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่พี่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเบสิกอ่ะ
อืม
เออคนมารับใช้ชาติเขาต้องได้รับผลประโยชน์สวัสดิการตอบแทนแล้ววันนี้เขาสงสัยว่าเขาได้ไม่ครบ
ครับ
ก็ต้องมาช่วย แค่นั้นพี่ว่ามันไม่ได้ไปถึงขนาดมันจะไปเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอะไรหรอกมันไม่ได้ขนาดนั้นเอาตรงนี้ก่อน
ครับ พี่ป๋องมองว่า ให้เกิดการตอบคำถามก่อนใช่ไหมพี่
คือพี่ว่าเอาเอาเอาทุกอย่างให้มันโปร่งใสแล้วกันในเมื่อวันนี้ภาครัฐให้ความให้ความสนใจให้การสนับสนุนกับอุตสาหกรรมนี้
เอาแค่นี้ก่อนนะ ครับ
เราก็แค่ต้องการจะ make sure ว่า เงินทุนจากภาครัฐภาษีของพวกเรา
ฮะ
ได้ถูกเอามาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ โปร่งใสถูกต้อง พี่ว่าแค่นี้ก่อน อย่าไปมองอะไรมันมันมันใหญ่มากคือ
โอเค
มันไม่ได้บอกว่าโอ้โหเราเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้แล้วอยู่ดีเราจะเป็นแชมป์โลกทุกเกมมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับโอเคครับพี่
ครับแต่พี่ก็ฝากอย่างนี้แล้วกันครับว่าอันเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคน ให้ความสนใจและช่วยกันเพราะว่า เออ พี่เข้าใจนะตอนที่พี่เริ่มทำเรื่องนี้พี่ไปคุยกับใครก็บอกโอ้ย มันก็มีอย่างนี้กันทุกสมาคมกีฬาแหละ
ใช่
คืออย่างนี้มันเหมือนคน มอไซค์ขับรถบนฟุตบาทผิดไหม
ครับ
ผิดถูกไหมผิดกฎหมาย สร้างความรำคาญไหมสร้างความรำคาญถึงแม้มันจะเกิดบ่อย จนพวกเราอาจจะชิน แต่มันคือเรื่องที่ผิด
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้พี่ก็ไม่อยากให้บอกว่าเอ้ยสมาคมไหนเขาก็มีกัน แต่สมาคมเป็น อีสปอร์ตไม่จำเป็นจะต้อง
เป็นเหมือนคนอื่นใช่ไหมฮะ
วงการ อีสปอร์ตไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
เราสามารถทำให้วงการเรามันถูกต้องได้ ถูกไหมครับคือเราอย่าไปเราอย่าไปหมดหวัง
ครับ
นะครับก็ แล้วผมผมเชื่อว่าพลังของทุกคนมีความหมาย อ่าวันนี้น้องๆอาจจะเป็นเด็กๆอาจจะมีความกลัวมีความไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้อ่ะพี่ถือว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่พี่แล้ววันนี้ก็โชคดีมันมีหลักฐานขึ้นมาเราก็ต้องดำเนินการก็แค่นั้น แต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเพราะว่าสุดท้าย
โอเค
อีสปอร์ต มันเป็น community นะครับ จะมีคนอย่างพี่สักสิบคนมันก็เปลี่ยนแปลง community ไม่ได้ถ้า community ไม่ช่วยกันส่งเสียงให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างถูกต้อง
โอเคขอบคุณครับพี่ป๋อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ